ฝ้ายจะมาอัปเดตการทำตาสองชั้นนั่นเองค่ะ จะมาเล่ารายละเอียดคร่าวๆให้ฟังนะคะว่าไปทำมาที่คลินิกไหนนะคะ
faichalisa
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ faichalisa อีกแล้วนะคะฝ้ายจะมาอัปเดตการทำตาสองชั้นนั่นเองค่ะ เห็นหน้าไกลๆแบบนี้นะคะ เป็นชั้นตาอันใหม่ที่อยู่บนหน้าฝ้ายนะคะอ่านี่ตอนนี้นะคะก็เป็นวันที่ สิบแปด นะคะที่อัดคลิปนี้เนาะฝ้ายอะไปทำตาสองชั้นมานะคะ ก็คือไปทำมาวันที่หนึ่ง หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เลยยังมีความบวมอยู่ยังไม่เข้าที่เข้าทางนะคะ เท่าที่ฝ้ายแบบฟังข้อมูลจากเพื่อนๆคนอื่นๆมา หรือว่าฟังมาจากหลายๆที่เขาก็บอกว่าการที่เราทำตาสองชั้นเนี่ยกว่ามันจะเข้าที่ก็น่าจะประมาณสามเดือนขึ้นไปฝ้ายไปทำที่คลินิกคิวคิวพระรามสามนะคะ คลินิกนี้นะคะก็ราคาไม่แพงค่ะ ของฝ้ายเนี่ยอืมเป็นกรีดตาสองชั้นแบบยาวนะคะ แล้วก็ตัดไขมัน แล้วก็ตัดหนังตานะคะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ แปดพัน บาทรวมค่าตรวจโควิดด้วยนะคะ รวมค่ายาด้วยนะคะ
Okay.
แต่ว่าที่คลินิกอะค่ะ เขาให้ยามาเป็นยาแก้อักเสบกับยาพาราแค่นั้นสองอย่างนะคะ เราอะก็ต้องซื้อยาลดบวมกินเอง แล้วก็ซื้อใบบัวบกอัดเม็ดทานเพิ่มเอง แล้วก็รวมถึงยาทาต่างๆนะคะ อันนี้ก็คือต้องซื้อจากด้านนอกเอาเอง หลายคนคงอยากรู้ว่าทำไมถึงตัดสินใจไปทำที่คลินิกนี้ ทำไมถึงเลือกที่คลินิกนี้ ทำกับคุณหมออะไร บอกเลยว่าลืมถามชื่อคุณหมอมา เห็นรีวิวใน TikTok นะคะ แล้วก็ด้วยความที่ราคาไม่แพงนะคะ ก็เลยตัดสินใจไปทำ พื้นฐานเดิมเป็นคนที่ชั้นตาไม่เท่ากันนะคะ ก็คือชั้นตาหนึ่งข้างหนึ่งเนี่ยมีสองชั้นอยู่แล้ว ก็คือข้างนี้ ข้างนี้ของฝ้ายเนี่ยจะเป็นคนที่มีชั้นตาสองชั้นอยู่แล้ว แต่ว่าข้างเนี้ยเป็น เป็นหลบใน หรือว่าบางวันก็คือมองไม่เห็นเลยว่ามีชั้นตานะคะ ฝ้ายก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าอยากจะทำตาสองชั้นมานานมากๆแล้ว วันที่ฝ้ายทำใช่ปะ
Okay.
ฝ้ายนัดวันก็คือเลือกเป็นวันที่หนึ่งพฤษภาเพราะว่าเป็นวันหยุดที่คลินิกนัดไปเวลาสิบโมงใช่ปะ ฝ้ายก็ต้องขอเล่าก่อนนะคะ อาจจะด้วยราคาที่คลินิกนี้มีแบบเขาทำราคาถูกด้วยแหละ คนก็เลยค่อนข้างเยอะ ซึ่งเราไปถึงประมาณสิบโมงนิดๆอะค่ะ ทุกคนรู้ไหม ฝ้ายได้ทำตอนประมาณบ่ายสามโมงครึ่ง เออ บ่ายสามโมงครึ่ง ออกจาก ออกจากห้องผ่าตัดมาประมาณสี่โมงครึ่ง อืม ใช่ ถ้าเทียบแล้ว ถ้าถามว่าทรงสวยไหมทรงสวย ถ้าถามว่าราคาถูกไหมราคาถูก แต่ถ้าเทียบว่ารอนานไหม รอนานมาก รอมานานมากตั้งแต่สิบโมงได้ทำตอนสามโมงครึ่งอะ คือนานมาก นานมากจริง อันเนี้ยติดแค่ตรงเนี้ยแหละ นานมาก
Okay.
เดี๋ยวจะมาแนะนำในส่วนของเอ่อยาอาหารเสริมนะคะ ที่ทานเพิ่มนะคะ ที่ไม่ใช่เป็นพาราเซตามอลแล้วก็ไม่ใช่เป็นยาแก้อักเสบนะคะ ที่ซื้อมาทานเพิ่มเองนะคะ ก็จะมีอันนี้นะคะเป็นลดบวม เออ อันนี้เป็นลดบวมซื้อมาจากคลินิกเนี่ยแหละ ซื้อมาสองกล่องนะคะ ไปก็ทานวันละสองเม็ดนะคะ ก็คือ กินตอนเช้าทีเดียวเลยสองเม็ดนะคะ แล้วฝ้ายก็มาซื้ออันนี้เพิ่มนะคะ อันนี้ก็คือเป็นใบบัวบกอัดเม็ดค่ะ เออ ใบบัวบกอัดเม็ด อันนี้หนึ่งกระปุกมีหกสิบแคปซูล ข้างกล่องเขียนว่าราคาสามร้อยบาทนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ ฝ้ายฝากแม่ซื้อก็ขออภัยด้วยนะคะ ที่ราคาไม่ชัดเจน ทานไปวันละสองเม็ดเหมือนกัน เอ่อ ถ้าเกิดว่าคนที่ทำตาค่ะ ก็จะมียาทาฆ่าเชื้ออีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ เอ่อ ชื่อว่าอะไรนะ เทอร่าไมซินใช่ปะที่เป็นหลอดสีฟ้าๆ เออ แต่อันนั้นอะฝ้ายไม่ได้ซื้อแล้วก็ไม่ได้ทานะคะ ก็จะมีตัวอันนี้ อันนี้เป็น Dermatic Ultra นะคะ ที่ซื้อเอามาทารอยแผลเป็นที่ตา ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีรอยอยู่ อืม ก็เดี๋ยวฝ้ายจะมีรูปให้ดูนะคะ ในแต่ละวัน <laughs> ในแต่ละวันที่ถ่ายมาเก็บไว้ เก็บเป็น footage ไว้ แต่ก็ไม่ได้ถ่ายทุกวัน แต่ก็ถ่ายมาเพื่ออัปเดตแหละว่าว่าวันแรกเป็นยังไงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปไปดูกันจากวันแรกถึงวันนี้นะคะ อืม สวัสดีค่ะทุกคนก็คือ คือฝ้ายตัดสินใจไม่ถูก ฝ้ายอะอยากทำตาสองชั้นมากๆเลยใช่ปะคะทุกคน แต่ตอนนี้ก็คือแบบก้ำกึ่งว่าแบบอยากจะทำดีหรือจะไม่ทำดีอะไรเงี้ยค่ะ มันเป็นสิ่งที่แบบฝ้ายอะอยากทำมาตั้งนานแล้ว เพราะว่าตาฝ้ายมันไม่เท่ากัน ถ้าทุกคนสังเกตเห็นใช่ปะ ข้างเนี้ยมันจะมีสองชั้น แล้วก็ข้างเนี้ยมันจะมีชั้นเดียว ซึ่งตามันไม่เท่ากัน เราอะก็เลยรู้สึกว่าเออเราอะอยากทำ เพราะว่าพอเราทำอะเราก็จะแต่งตาได้แบบสวยขึ้นอะไรเงี้ย แต่เราก็ไม่รู้ไงว่าทำมาแล้วอะมันจะเข้ากับหน้าเราหรือเปล่า ก็เลยตัดสินใจอยู่ว่าแบบจะยังไงดีจะทำหรือจะไม่ทำดีอะไรอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าได้ทำอะค่ะ เดี๋ยวฝ้ายก็จะถ่ายให้ดูแล้วกันเนาะว่าแบบได้ทำแล้วอะไรเงี้ยนะ ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงที่แบบว่าตัดสินใจอยู่ว่าแบบจะเลือกที่จะทำคลินิกไหนอะไรเงี้ย จะเลือกที่จะทำดีหรือหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ อันนี้นะคะก็เป็นตาฝ้ายณปัจจุบันนะคะ ฝ้ายไม่คือฝ้ายพยายามที่จะแบบมองทุกคนแบบ ตรงๆอะแต่ว่าคือ มันตึงมากแล้วมันทำให้เหมือนเราแบบต้องมองต่ำอยู่อย่างเดียวนะคะ จริงๆก็มองมองปกติแบบนี้ มองปกติแบบนี้ก็ได้แต่ว่า คือมันตึงมากนะวันนี้ ตาไฟอะมันบวม มันบวมแล้วมันก็มีเลือดออก ตรงนี้ทำเสร็จประมาณสี่โมงครึ่งแล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาน่าจะประมาณสองทุ่มนะคะ มันก็บวมมากเลย แล้วก็ประคบเย็นไปแล้ว เมื่อกี้เพิ่งประคบเย็นไปนะคะ ก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าแบบ ตามันปรือมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยว ค่อยมาอัปเดตใหม่นะคะทุกคน โอเคค่ะ บายค่ะ ปิด part วันแรกค่ะ มาค่ะทุกคน อันนี้นะคะเป็นหน้าของฝ้ายนะคะ หลังจากทำตาวันที่สองนะคะ วันนี้ก็จะมีความบวมประมาณนี้นะคะ ฝ้ายมีการ เช็ดทำความสะอาดตรงแผลด้วยน้ำเกลือไปแล้วนะคะ อันนี้ก็คือพยายามเอาคราบเลือดนะคะคราบเลือดที่ติดอยู่ตรงตาเนี่ยออกนะคะ วันนี้วันที่สองก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ความรู้สึกของวันนี้นะคะ ทุกคนก็คือไม่มีอาการเจ็บแล้วนะคะ แต่ว่าที่สังเกตเห็นวันนี้ก็คือตาบวมนะคะ แต่ถ้าเทียบกับเมื่อวานฝ้ายไม่มั่นใจว่าเมื่อวานมันน่าจะบวมกว่าหรือเปล่าอะไรเงี้ย เออ แต่อันนี้ก็ถือว่าบวม <laughs> บวมในระดับหนึ่งเลยนะคะ เออ นี่ประมาณนี้ นะคะ อันนี้ก็คือเป็นวันที่สองค่ะ โอเคค่ะทุกคน อันนี้นะคะก็เป็นตาในวันที่เอ่อ ไปทำมาวันอาทิตย์ใช่ปะ อาทิตย์จันทร์อังคารวันนี้วันพุธนะคะ ก็เป็นวันที่สี่ หรือเปล่า ถ้านับจาก เอ๊ะหรือว่านับจากวันจันทร์ ถ้าเราไปทำมาวันอาทิตย์นับวันจันทร์หนึ่ง อังคารสอง พุธสาม อ่ะวันนี้ก็เป็นวันที่สาม แล้วที่ผ่านมาคือนับผิดหรือเปล่า เออเอาเป็นว่าไปทำมาวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันพุธนะคะ ตาในวันนี้นะคะ ก็คือเป็นอย่างที่เห็นในความรู้สึก ถ้าถามความรู้สึกไปนะ ฝ้ายก็ว่ามันก็ยังบวมๆอยู่นะคะ อืม มันก็ยังบวมอยู่ แต่ว่าวันนี้นะคะวิเดี๋ยวจะมาล้างแผลให้ดูนะคะ เออ วิธีการล้างแผลนะคะ เขาก็บอกว่าให้ใช้น้ำเกลือ ใช้ cotton bud นะคะ ถูเบาๆ ไม่ใช่ถูดี เรียกได้ว่าแบบ เหมือนแบบ ทำเบาๆมากกว่าอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เทน้ำเกลือใส่ cotton bud มานะคะ เออ เทน้ำเกลือใส่ใส่ cotton bud มา แล้วก็ค่อยๆแบบ ค่อยๆนี่ ค่อยๆเช็ด <laughs> มันมันทำมันเช็ดในกล้องอ่ะ มันก็เลยจะแบบไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แต่ก็ได้อยู่ ก็ค่อยๆเช็ด ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะเช็ดช่วงข้างบนด้วย ก็แค่นี้เลย แค่นี้เลย เช็ดแค่นี้ แค่นี้เลยค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ เช็ดแบบ แบบนี้แหละเบาๆ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ
นี่นะคะคือชั้นตาของเราในวันนี้ วันนี้คือวันพฤหัสนะคะทุกคน ไปทำมาวันอาทิตย์แต่ว่าวันนี้วันพฤหัสแล้ว แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ ก็จะได้ไปตัดไหมแล้ว น่าจะไม่ตึงหรือเปล่า อืม แต่ว่าสังเกตก็คือวันนี้จะมีรอยเหลืองๆรอบตานะคะ แล้วก็มีรอยม่วงๆตรงนี้นะคะ เออ อัปเดตกันแค่นี้นะคะ
วันนี้นะคะเราจะไปตัดไหมกันเนาะ เออ วันนี้จะไปตัดไหม แล้วเดี๋ยว กลับบ้านมาก็จะมาอัปเดตให้ดูกันนะคะ เรื่อยๆน่าจะอัปเดตถึง สิบสี่ วัน วันนี้วันที่ห้า ไปค่ะ
มาอัปเดตนะคะ อันนี้ก็เป็นตาวันที่หก นะคะ เป็นตาวันที่หกแล้วที่ทำมา ก็แต่ว่าตาก็ยังบวมๆอยู่ ใช่ ตาก็ยังบวมอยู่ โอเค ประมาณนี้นะคะ
จะมาอัปเดตนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับ อืม พูดเลยละกัน เกี่ยวกับ เอ่อ ชั้นตาอันนี้นะคะ คือฝ้ายได้มีการแบบเหมือนลงสตอรี่ใน ใน Facebook Instagram ไปอะไรเงี้ย แล้วก็มีแบบ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หลายคนนะคะ เออ ก็ทักมาว่า เออ รอดูตอนที่แบบมันยุบนะ อะไรเงี้ย รอดูตอนที่แบบมันหายบวมนะ อะไรอย่างงี้ มีแต่คนชมว่าแบบ เออ สวย สวยขึ้น อะไรเงี้ย หน้าหวานขึ้น หน้าเปลี่ยน ทรงสวย ก็ ก็ ก็ฝ้ายก็ชอบนะ เอาจริงๆ ฝ้ายก็ชอบ ชอบในความเป็นชั้นตาแบบนี้ แล้วก็หลายคนนะคะ ก็ถามฝ้ายมาว่า เออ บอกหมอว่าอะไร มีเล็บ มี reference ไหม อะไรเงี้ย ฝ้ายก็จะเล่าให้ฟัง เอ่อ วันที่ไปหาคุณหมอใช่ไหมคะ คือฝ้ายอะ ไม่ได้มี reference ให้คุณหมอเลยนะคะ ไม่ ไม่มี ref ให้คุณหมอเลย ฝ้ายบอกคุณหมอว่า คือคุณหมอก็ถามว่ามี reference ไหม มีแบบไหม อยากได้แบบไหน อะไรอย่างงี้ อีนี่ก็บอกว่าไม่มีค่ะ คุณหมอไม่มีค่ะ เอาที่คุณหมอแบบคิดว่าเข้ากับหน้าฝ้ายเลยอะไรเงี้ย เออ ฝ้ายก็พูดไปอย่างงี้ เอาที่คุณหมอแบบ คิดว่ามันเข้ากับหน้าฝ้ายเลยค่ะ คุณหมอจัดมาเลยค่ะ ฝ้ายก็พูดไปอย่างนี้ใช่ปะ เออ แล้วหมอก็บอกว่า อืม ของเราอะเอาแบบหวานๆแล้วกันเนาะ ถ้าเกิดแบบ เอาหนาไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะดูดุไปอย่างงี้ ตอนแรกคุณหมอก็เอาไม้ไม้จิ้มฟันอะมาจิ้มวัดให้อะไรเงี้ย แล้วหมอก็แบบขนาดนี้โอเคไหมอะไรเงี้ย ตอนที่หมอถามอะ ฝ้ายก็รู้สึกว่าแบบ มันเหมือนมันจะแบบเล็กกว่านี้อีกนะทุกคน เออ เราก็เลยบอกว่าอืมโอเคค่ะอะไรเงี้ยแล้วพอตอนนอนใช่ปะ อ่ะเป็นอันว่าตกลงตกลงที่แล้วแต่คุณหมอเลยค่ะจะคุณหมอจัดมาเลยค่ะอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วพอตอนตอนนอนบนเตียงอ่ะทุกคน พี่พี่ผู้ช่วยอ่ะเขาก็เอากระจกมาให้ดูอะไรเงี้ยแล้วคุณหมอก็จะวัดชั้นตาอีกทีนึงเพื่อที่จะเอาปากกาค่ะมาเขียนมาเขียนเพื่อวัดขนาดขอบไม่ใช่ดิมาเขียนเพื่อแบบเป็นแนวว่าแบบจะเอาประมาณนี้อะไรเงี้ย คุณหมออ่ะก็ใช้ไม้จิ้มฟันเออใช้ไม้จิ้มฟัน มามามาแบบ แบบประมาณนี้โอเคไหมอะไรเงี้ย เออในใจเราก็แบบแล้วแต่คุณหมอเลยค่ะแต่หมอถามว่าประมาณนี้โอเคไหม เออหนูว่าหนูว่าอันนี้มันมันเล็กไปนะคะหมออะไรเงี้ยหมอก็บอกโอเคเอาใหม่อ่ะหมอก็เอาไม้จิ้มเอาไม้จิ้มฟันมา วัดใหม่แล้วอย่างนี้ล่ะโอเคไหม หนูว่าอันนี้มันก็แบบ มันก็ยังแบบ ไอ้นี่อยู่ดิหมอก็บอกอ่ะโอเค วัดใหม่อีกทีหนึ่ง เออวัดใหม่อีกทีหนึ่ง หนูบอกอืมอันนี้แหละค่ะคุณหมออย่างนี้เลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยหมอก็โอเคได้แหละรูปแหละอ่ะแล้วก็ คิดในใจว่า กูแล้วแต่หมอจริงป่ะวันเนี้ย <laughs> มันเป็นเรื่องกักๆในในห้องอ่ะเออมันเป็นเรื่องกักๆในห้องในห้องผ่าตัดเลยอ่ะก็คิดในใจว่าแบบกูแล้วแต่หมอจริงป่ะวันเนี้ยอ่ะหมอก็จัดการวาดด้วยปากกาเมจินะคะหลายคนจะทักมาถามว่าเจ็บไหมอะไรเงี้ยอาการ อาการที่เอ่อทำตามาใช่ปะคะมันก็จะมีเจ็บวันแรกอะค่ะที่รู้สึกว่าเออมันเริ่มแบบจี๊ดๆอะไรเงี้ยแต่เราก็คือกินยาแก้อักเสบกับกินยาแก้เจ็บไปนะคะแล้วก็หลังจากวันแรกเนี่ยก็คือไม่ได้รู้สึกเจ็บแล้วแต่จะรู้สึกว่ามันตึงๆที่ตาเออมันตึงๆที่ตา และเดี๋ยวค่อยมามาเล่าต่อพรุ่งนี้
มาอัปเดตตานะคะ อันนี้ก็เป็นตาวันที่เก้าแล้วนะคะ นับจากวันที่ไปทำมานะคะ อันนี้วันที่เก้าแล้วเย้แต่ว่าก็ยังบวมอยู่นะคะทุกคน อืม ก็ถ้าสังเกตดีๆอะค่ะ ข้างนี้จะบวมมากกว่าข้างนี้นะคะ แต่เออ ฝ้ายก็ไม่รู้ว่า จะพูดยังไงดีนะคะ บางคนที่เห็นหน้าเราอยู่ทุกวันเขาก็ยังไม่ชินกับ ตาของฝ้ายนะคะ แต่ละฝ้ายไม่รู้ว่าแบบเพื่อนๆที่ไม่เคยเห็นหน้าหน้าฝ้ายมาก่อนเนี่ย จะรู้สึกว่ามันแบบแปลกไหมสวยหรือเปล่าหรืออะไรยังไงหรือเปล่านะคะว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่า มันก็มันก็ดีขึ้นจากวันแรกนะคะ ถ้าเกิดว่าดู before <laughs> ถ้าเกิดว่าดูจากวันแรกที่เลื่อนๆมาณวันนี้นะคะ เออ นั่นแหละ พยายามทำใจให้ชินกับหน้าใหม่ เพราะว่ารู้สึกว่าหน้าก็ค่อนข้างเปลี่ยน นิดนึงไปแล้ว มาแบบว่ามาให้เห็นแบบนิดๆหน่อยๆ เพราะว่า วันนี้ก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรจะมาเล่าให้ฟัง
ไปแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ อัปเดตนะคะ นี่ก็เป็นตาสองชั้น เอ่อ น่าจะประมาณวันที่สิบ ใช่ วันที่สิบค่ะ ของตาสองชั้นนะคะ นี่ก็ประมาณนี้ ก็ยุบลงมาเยอะแล้วนิดนึง แต่ว่าก็ยังไม่แบบ ยังไม่แบบยุบแบบสุดๆนะคะ เออ นี่เข้ากับหน้าไฟไหม เข้าหรือเปล่า เออ ก็สวยไปอีกแบบนึงหรือเปล่า ชมตัวเองว่ะ ใช่ ต้องชมตัวเองนะคะ ไม่มีใครชมเรา เราก็ต้องชม เราต้องชมตัวเราเองนะคะ อืม <laughs> วันนี้สิบแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มากดไลค์ กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้นะคะ ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ บายค่ะ